เหมือนว่าคนดูของผมเนี่ยจะไม่ได้ติดตามผมเลยตั้ง 86% ใครที่ชอบคลิปนี้แล้วก็สนใจคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยแล้วกัน แล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะ และแน่นอนว่าเรามีช่องทางทางด้าน Discord ด้วย นั่นก็คือ Adiphat Channel Server Discord นั่นเอง ซึ่งทุกคนสามารถเข้ามาจอย Discord ผมได้นะ ถ้าจะส่ง fan art หรือจะมาพูดคุยกันก็สามารถจอยเข้ามาได้เลยนะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Adiphat Channel ครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่น Doki Doki ชมรมวรรณกรรม อีกครั้งนะครับ ก็เราจะมาเล่นหลังจากเซฟที่แล้วนะครับ ซึ่งได้ผมไปดูมาหลายๆช่องเนี่ย คือหลังจากคุยนู่นนี่นั่นเสร็จนะครับ เราก็จะต้องไปเขียนกลอนนะครับ หาต่อเลย พวกเราทั้งหมดนั่งเงียบสักพักหนึ่ง โอเค ฉันมีไอเดียแล้วล่ะทุกๆคน นัตสึกิและยูริจ้องมองไปที่โมริก้าอย่างสงสัย พวกเราไปที่บ้านแล้วก็ไปแต่งกลอนของตัวเองกันเถอะ จากนั้น <laughs> กูพูดเสมือนนี่เลย จากนั้นในเวลาต่อมาพวกเราก็มาเจอพวกเราก็จะประชุมกัน แล้วเราก็จะแชร์ของ แล้วเราก็จะแชร์ชมไอแชร์อะไรนะ แชร์กลอนของแต่ละคนซึ่งกันและกัน นั่นแหละ เป็นของทุกๆคนด้วยนะ ใช่ลุยกันเลย แล้วบอกว่าตอนนี้น่ะ เรามีสมาชิกใหม่ฉันคิดว่ามันจะช่วยได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลย เกี่ยวกับทำให้สมาชิกใหม่และสมาชิกทุกๆคนสบายใจซึ่งกันและกัน จะได้มีแรงกายแรงใจที่แข็งแรงในชมรมของเรา นั่นมันใช่ใช่ไหมล่ะน้องแบล็กโมนิก้ายิ้มมันอื่นมาที่อบอุ่นอีกครั้งหนึ่ง <coughs> เดี๋ยวก่อนนะ มันยังมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง เอ๋อะไรหรอ จากนั้นพวกเราก็กลับไปที่หัวข้อหลักของพวกเราที่ผมนั้นจอยที่ผมได้เข้าสู่ชมรมนี้ ผมมาหาพวกสี่คนพวกนี้ และนี่คือสิ่งที่อยู่ในใจของผมมาตั้งนานตลอดมา ผมไม่เคยบอกเลยว่าผมจะเข้าชมรมนี้ ซาโยริ ซาโยริน่ะ อาจจะทำให้ผมพอที่จะเข้ามาที่นี่มั่ง แต่ผมไม่เคยที่ตัดสินใจที่จะเข้าชมรมนี้เลย ผมยังมีชมรมอื่นๆที่ผมสนใจอยู่นะ ผมสูญเสียตัวเอง ผมสูญเสียสติไปสักพักหนึ่ง สี่สาวทั้งคน <laughs> เราสี่สาวทุกๆคนจ้องมาที่ผม พร้อมกับสายตาที่ดูปฏิเสธ อ้าว เกมแบ็ก แต่ว่า ฉันขอโทษนะ มันก็ น้องแบล็ก พวกเธอ ผมไร้ซึ่งการป้องกันเกี่ยวกับพวกสาวๆพวกนี้ ผมแพ้ไปกับพวกเธอแล้ว ผมจะคิดยังไงดีที่จะทำให้หัวของผมโล่งเกี่ยวกับการตัดสินใจเรื่องแบบนี้กันได้นะ ยังไงก็แล้วแต่การเขียนกลอนเนี่ย ก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ผมที่จะได้รับในการตอบแทนเกี่ยวกับสิ่งนี้ในทุกๆวันสินะ เกี่ยวกับพวกสาวสวยพวกเนี้ย ก็ได้ ก็ได้ ผมตัดสินใจแล้ว ถ้างั้นผมจะเข้าร่วมชมรมวรรณกรรม หนึ่งในพวกเขา สายตาของพวกเขานั้น เปล่งประกายขึ้น เย้ มีความสุขจังเลย Sayori กอดแขนของเธอรอบๆตัวผม แล้วก็กระโดดโลดเต้นไปมา แป๊บนึงทุกคน โอ้ สาย โอเค โอเคละ Sayori กอด เอามือของเธอครอบตัวผมไว้ประมาณเหมือนกอด แล้วก็กระโดดโลดเต้นไปมาอย่างดีใจ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เธอทำให้ฉันกลัวไปสักพักหนึ่งเลยนะ น้องแบล็ค ถ้าแกมาเพื่อแค่คัพเค้กแล้วก็ ฉันจะเป็นอะไรที่โกรธมากเลยนะ ถ้างั้นมาทำให้มันเป็นทางการกันเถอะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชมรมวรรณกรรมอย่างทางการ ขอบคุณ ฉันเดานะ เอาล่ะทุกๆคน ฉันคิดว่าพวกเราเนี่ยสามารถจบวันนี้ได้อย่าง ฉันคิดว่าพวกเราตอนเนี้ยสามารถจบการประชุมของวันนี้ได้อย่างรวดเร็วเลยแหละ ทุกๆคนจำภารกิจของทุกคนได้นะ ว่าต้องทำอะไรในคืนนี้ เขียนกลอนมา แล้วพรุ่งนี้เราจะ เราไป แล้วการประชุมกันครั้งหน้า พวกเราจะแชร์กลอนของแต่ละคนซึ่งกันและกัน โมนิก้ามองไปที่ผมอีกครั้งหนึ่ง น้องแบล็ก ฉันจ้องมาที่นาย ฉันมองมาที่นายสักพักหนึ่งแล้ว ว่านายรู้สึกยังไง <laughs> เออ โอเค ผมประทับใจเกี่ยวกับดวงตาของโมนิก้าที่เปล่งประกายไปด้วยดวงดาว มันทำให้ผมเขียนเก่งขึ้นหรือเปล่านะ ยังไงก็แล้วแต่ ผมรู้สึกดีขึ้นในตัวผมมากๆ ในเวลาต่อมาพวกสาวๆก็มีการคุยกันเล็กๆหน่อยๆเกี่ยวกับตัวยูริและนัตสึกิที่กำลังกินกำลังทำความสะอาดอาหารของพวกเธอ เอ้ยน้องแบ็ค ตั้งแต่เราไปอยู่ที่นี่น่ะ ทำไมนาย ตั้งแต่เอ้ยน้องแบ็ค ถ้าตั้งแต่นายมาอยู่ที่นี่แล้ว เรายังอยากกลับบ้านด้วยกันอยู่ไหม นั่นแหละ Sayori ไม่เคยที่จะให้ผมกลับบ้านคนเดียวเลย ไม่ใช่ นั่นแหละ Sayori และผมไม่เคยกลับบ้านด้วยกันเลย เพราะว่าเธอไม่จะอยู่ที่โรงเรียนเสมอเกี่ยวกับเรื่องชมรมของเธอ อ๋อ แน่นอน เย้ และด้วยสิ่งนั้น <laughs> เอาอีกแล้ว และด้วยสิ่งนั้น และทั้งสองอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องชมรมทำให้ผมกลับมาที่บ้านของผม เป็นทางทางเดียว จิตใจของผมสั่นไปเล็กน้อย เกี่ยวกับพวกสาวทั้งสี่คนพวกนั้น ซาโยริ นัตสึกิ ยูริ และแน่นอน โมนิก้า <coughs> ผมจะใช้เวลาอย่างมีความสุขในทุกๆวันเกี่ยวกับชมรมวรรณกรรมหรือเปล่านะ แล้วก็บวกกับว่าผมมีโอกาสที่จะเติบโต ผมมีโอกาสที่จะเติบโตเกี่ยวกับใกล้ๆชิดเกี่ยวกับสาวๆพวกนี้ก็ได้ เอาละ แค่ต้องทำให้ตัวเองมั่นใจ แล้วผมก็ชัวร์แน่ว่าโชคจะต้องเข้าข้างผมอย่างแน่นอน ผมเดาได้เลยว่าตอนนี้คืนนี้ผมจะต้องตั้งใจเขียนกลอนอย่างแน่นอน เอาล่ะ ถึงเวลาเขียนกลอนแล้ว เลือกคำที่คิดว่าเข้าเกี่ยวกับ member ที่ชอบ แล้วบางอย่างที่ดีจะเกิดขึ้น เกี่ยวกับกลอนที่คุณสนใจ โอเค ผมจะเลือกเป็น เอางี้ มันมี3ตัวนี้ เด้งเด้งเด้ง ติ๊ดติ๊ดติ๊ด อยู่นี่ใช่ปะ ผมจะเลือกเป็นซาโยริเว้ย เอายูริดีปะวะ หายแล้ว เอาใครดีนะ ซาโยริก็ได้ Extreme เฮ้ย กูเปลี่ยนใจละ กูยูริอะไร ไอ้ซาโยริ ซาโยริ ตะกี้มันผิดอีกแล้วอ่ะ บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ Broken โดน Hurt Frightening Childhood Childhood Doki Doki ครอบครัว ถุงเท้า ความเจ็บปวด ไอ้นี่ของยูริแน่นอนเลย แฟนตาซี ระเบิด Agonize เชีย เกม ฮอป ฮอป นี่คืออะไร งานอดิเรกใช่ปะ โดกี้ โดกี้ ไอ้เอ้ย Happiness Uncanny Headphone คิ้ว คิ้วนี่ไม่ได้ คิ้วนี่ของไอ้นี่แน่นอน Unstable Shopping Extraordinary Suicide ไอ้เหี้ยแล้วดูเพลงหลังดิ แม่งเอ้ย อ่ะ Happiness Playground สนามเด็กเล่น ช็อกโกแลต เผา Laugh Entropy Infinite Laugh Firefly หิ่งห้อย Waterfall Hair Automation Captive Shame Eye Eye ไอ้เนี่ย โดนนี่แน่นอน Strawberry Landscape Strawberry เฮ้ย ไม่โดนได้ไงวะ Book Precious Precious Dead <gasps> I'm dead Straight up <laughs> On that straight up พิง มันพิงสองตัว อ้าวเฮียกดผิดซะงั้น Sunset โอเค ดีม หัวใจ เด้งสองเลยว่ะ Sunny นี่คือ Wonderful Electricity School Friend มันก็ต้อง friend ป่ะวะ ถ้า friend นี่กูโดนไอ้พวกนี้นี่กูหลาบจำเลยนะ Sunny Bed Together Beauty Adventure Adventure Lust Lust นี่ของอยู่นี่ผมจำได้ลาวเสียงดัง มึงอะ มึงอะ Get Feather Vacation Sparkle Holiday Judgment Juga ลาว Color สีสัน Starscape ดาว ให้อภัย Bunny โดนไอ้นี่แน่เลย Fly Jump Climax ไอ้นี่ชอบกดอ้าวไม่ใช่หรอ Daydream Fun กลางวัน Fun Empty Ocean Treasure Golden Tide Email Fun แล้วกัน Rain Cloud Dance Bed Joy Nibble Whistle ผิวปาก Sadness Rainbow Joy Candy Uncontrollable Peaceful Silly Love Passion Determination โง่ Comfort Masculine Night Glow Lucky Sweet Sweet Special Spinning Design Vertigo Grief Prayer อบอุ่น ทรมานจิตใจกูอีก สวัสดีอีกครั้งน้องแบ็ค ยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้งนะ หวังว่าเธอคงไม่โดดไปซะก่อนแหละ <laughs> ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ฉันไม่เคยโดดชมรม แล้วก็นี่น่าจะเป็นเรื่องแปลกๆสำหรับฉันมากแน่เลย ที่ ฉันเอาแต่พูดคำของตัวเอง ยังไงก็แล้วแต่ผมกลับมาที่ชมรมวรรณกรรม กลับมาครั้งล่าสุดนี้ทุกคนกำลัง hang out กันอยู่ ขอบคุณนะที่เก็บคำสัญญาไว้ให้ฉันน่ะ ขอบคุณนะที่รักษาคำสัญญาของฉันน่ะน้องแบล็ก ฉันหวังว่ามันคงไม่ทำให้นายรู้สึกมากเกินไปกับตัวนายอะนะ ทำให้นายปวดหัวนี่ก็ชมรมวรรณกรรมน่ะ ฉันไม่เป็นอย่างนั้นแน่นอนแหละ ซาโยริบอกฉันทีสิ ว่าเธอไม่ได้ต้องการที่จะเข้าชมรมวรรณกรรมปีเนี้ย ซาโยริบอกฉันทีสิว่าแกนะไม่ต้องการที่จะเข้าชมรมปีนี้ แล้วก็ปีที่แล้วด้วย ฉันไม่รู้หรอกนะ ถ้าแกวางแผนบ้าบออะไรที่จะมาที่นี่เพื่อจะมา hang out กับแฟนแกหรือว่ายังไงอ่ะ แต่เธอไม่เคยจะจริงจังเลย แล้วแกก็จะไม่เห็นจุดจบของมันด้วย นาซึกิ นาซึกิ เธอนี่นะค่อนข้างจะปากแซบพอตัวเลยนะ สำหรับบางคนที่เอาแต่อ่านมังงะอยู่ใน club room แบบนั้นน่ะ อยู่ในห้องชมรมอย่างนั้นน่ะ <coughs> อืมอืม นาซึกิรู้สึกตัวเธออีกครั้งที่รู้สึกกระอักระหว่างการพูดคำว่าโมนิก้าและมังงะ อ๋อพูดผิด มังงะน่ะ มังงะก็คือวรรณกรรมนั่นแหละ หลังจากความพ่ายแพ้นัตสึกิก็ถอยตัวออกไปแล้วกลับไปที่นั่งที่โต๊ะของเธอเหมือนเดิม ไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงพวก น้องแบ็กน่ะ น้องแบ็กน่ะให้ฉันมีความสุขความสนุกที่ดีที่สุดอยู่แล้ว เขาช่วยฉันตลอดเลยเวลาฉันว่างเวลาฉันยุ่งเกี่ยวกับงานอะไรพวกนี้น่ะโดยที่ฉันไม่ต้องขอเลย ก็อย่างเช่น ทำอาหารแล้วก็ช่วยทำความสะอาดห้องอะไรพวกเนี้ย โอ้ ฉันเป็นคนที่ขยันอะไรจริงๆซาโยริ ซาโยรินั่นก็เพราะว่าห้องของเธอมันโคตรรกเลยไม่ใช่เลยยังไง และอีกอย่าง และอีกอย่างหนึ่งเธอก็เป็นคนที่ทำให้บ้านรกไม่ใช่หรือไง เออมันก็ <laughs> พวกเธอสองคนนี่เป็นเพื่อนที่ดีจริงๆเลยนะ ฉันน่ะค่อนข้างจะอิจฉานิดนึงเลยนะ อ๋อ ก็ฉันกับน้องแบ็กน่ะเป็นเพื่อนที่ดีด้วยกันอยู่แล้วล่ะ เอิม ซาโยริ หืม หลังจากนั้นซาโยริเหมือนกับว่า จะเจอสถานการณ์แปลกๆที่เธอเอาแต่เพ่งความสนใจไปที่ผม โอ้โอ้ยูริ ยูริก็พาเธอมาตรงนี้ด้วยเหมือนกันวันนี้อ่ะเธอรู้ปะ แต่ซาโยริ ผมเนี่ยนะ เออไม่ใช่อย่างนั้น อย่าอายเลยนะยูริ มันไม่มีอะไรสักหน่อย อะไรเหรอ ไม่มีอะไร ซาโยริก็แค่คำข้อเสนอหนึ่งที่มันไม่ค่อยจะ ฉันจะทำยังไงดีอะเนี่ย อ๋อขอโทษทีนะยูริฉันไม่คิดว่า ฉันคิดว่ามันหมายความว่า มันหมายว่าต้องการที่จะช่วยฉันอยู่ในสถานการณ์นี้ เอ้ยไม่ต้องห่วงหรอกนะ แล้วก็อย่างแรกเลยที่คุณรู้ฉันไม่ได้ใส่ใจอะไรเรื่องนั้นสักหน่อย ยังไงก็แล้วแต่ มันก็เป็นอะไรที่ประหลาดใจอยู่เหมือนกัน มันทำให้ฉันมีความสุขเหมือนกันไม่รู้ว่าทำไมนะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม ถ้าอย่างนั้น ใช่ฉันไม่ทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่หรอก แล้วเธอก็คงไม่อยากจะเจอสถานการณ์อย่างนั้นใช่ไหมล่ะ เออก็ได้ อ่า ยูริ ยูริยื่นถุงของเธอที่เต็มไปด้วยหนังสือมาให้ผม ฉันไม่อยากที่จะให้นายรู้สึกเหมือนว่าโดนเตะออกงั้นน่ะ ฉันก็เลยหยิบหนังสืออะไรพวกนี้มาให้นายเพื่อทำให้นายรู้สึกดี มันเป็นเหมือนเรื่องสั้นอะไรพวกเนี้ย เพราะงั้นก็เก็บเอาไว้อ่านในพรุ่งนี้ก็ได้นะ แม้แต่ว่านายจะไม่เคยอ่านเลยก็ตาม แล้วพวกเราก็อาจจะเคยอ่าน รู้มะ ก็มีการถกเถียงอะไรกันพวกเนี้ย ถ้านายต้องการนะ นี่มัน ทำไมผู้หญิงมันน่ารักอย่างนี้วะเนี่ย เธอถึงขั้นเอาหนังสือมาให้ผม โดยที่ผมจะอ่านหรือเปล่าก็ไม่รู้ ยูริ ขอบคุณนะ ผมจะอ่านอย่างแน่นอนเลยล่ะ ผมหยิบหนังสือมา <coughs> นายอ่านเท่าที่นายอยากอ่านได้เลยนะ อยากอ่านตรงไหนก็อ่านเลย ฉันมองไว้แล้วนะว่าเห็นว่านายกำลังคิดอะไรอยู่ จากนั้นทุกๆคนก็อยู่ในที่ของตัวเอง ผมคิดว่าโมนิก้าน่าจะไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง หรือว่าไปเดินที่ชมรมอื่น แต่นั่นก็ไม่ได้อยู่ในกรณีนั้น ซาโยริและโมนิก้า กำลังเชียร์บทสนทนาอยู่ที่มุมห้อง หน้าของยูริจมไปกับกองหนังสือ ผมช่วยไม่ได้แต่สังเกตว่าเธอค่อนข้างจะอาย เหมือนกับว่าเธอรอโอกาสนี้มานาน <coughs> ต่อมานัตสึกิก็เข้าไปที่โต๊ะเสื้อผ้า โอ้พวก ดูเหมือนว่าไม่มีใครต้องการที่ถูกกวนเลยวันเนี้ย ผมนั่งลงตรงที่โต๊ะของผม ผมควรจะคิดว่ายังไงดีล่ะเนี่ยเกี่ยวกับชมรมวรรณกรรมแบบเนี้ย แล้วก็เกี่ยวกับตัวของผมเองด้วย ผมคิดว่าผมน่าจะอ่านหนังสือที่ยูริมาให้ผมดีกว่านะ แต่ผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยเกินไปที่จะอ่าน ผมแทบจะหลับได้เลยแหละตอนเนี้ย โอเค เดี๋ยวผม save ไว้ก่อนนะครับ ก็ไว้เจอกัน part หน้าครับ เดี๋ยว part นี้ผมขอตัดไว้ก่อนแล้วกัน เจอกัน part หน้าครับ สวัสดีครับ